มา เราจะเล่าให้ฟัง มาดูรีวิว
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับการแนะนำซีรีส์จีนค่ะ ห่างหายไปกับการแนะนำไปพักใหญ่เลยนะ วันนี้เนี่ยมีเรื่องราวสนุกน่ารักมาเล่า เป็นเรื่องแนวจีนปัจจุบันนะคะทุกคน ชื่อเรื่องภาษาไทยว่าป่วนรักงานแต่งทิพย์หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Once We Get Married ค่ะก็หาดูได้ทาง วี ที วี นะคะทุกคนเพิ่งฉายเมื่อวันที่ แปด ตุลาที่ผ่านมานี้เองนะ คือเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ทุกคนตลกสุดๆ ไก่ไปดูมาแล้วจ้า เรื่องนี้เนี่ยนะทุกคนนำแสดงโดยหวังจือฉี ก็คือพระเอกจากเรื่องฉูฉู่มือชันสูตรฟ้าประทานคราวนี้นะเปลี่ยนจากท่านอ๋องสืบคดีใช่ไหมมาเป็นท่านประธานอินซือเฉินจอมเผด็จการที่สร้างบริษัทด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆเออนอกจากจะรวยมากแล้วเนี่ยนะก็ยังหล่อมากขี้เก๊กมากมีบุคลิกแบบแบดแบดร้ายๆหลงตัวเองตลกไปหมด แล้วก็นางเอกของเราเนี่ยนะทุกคนรับบทโดยหวังอวี้เหวินก็คือรับบทเป็นกู้ซีซีสาวน้อยที่มีความฝันอยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองคือนางเป็นดีไซเนอร์ออกแบบเสื้อผ้าอย่างนี้แต่ระหว่างที่แบรนด์ยังไม่มียังไม่มายังไม่เกิดใช่ไหมนางก็เลยร่วมหุ้นกับเพื่อนรักเปิดบริษัทรับ pre-order สินค้าทุกคนอ่ะเป็นสาวน้อยที่ปากกัดตินถีบเรื่องราวมันก็จะมีความซินเดอเรลล่าหน่อยๆทุกคนแบบว่าพระเอกหล่อนิสัยรวยอย่างนี้กับนางเอกที่แบบว่าต่อสู้ชีวิตทุกคนซึ่งจริงๆแล้วสองคนนี้เนี่ยนะเขาเคยร่วมงานกันมาก่อนด้วยนะในเรื่องจิ๋วโจวเมืองสวรรค์ภาคสองเออคราวนี้เนี่ยก็มารับบทนำเล่นคู่กันคือเคมีเนี่ยนะดีมากดีสุดๆกุ๊กไก่ไปดูมาแล้วสิบตอนคือดูไปขำไปทุกคนเรื่องย่อเนี่ยก็คือว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยนะต้องมาจับพลัดจับผลูแต่งงานกันเป็นเวลาสามเดือนก็เลยชื่อว่างานแต่งทิพย์ไงแล้วก็แบบมีสัญญาก่อนแต่งที่รู้กันงุมงิบกันแค่สองคนว่าเออเนี่ยเราเนี่ยประกาศสื่อว่าแต่งงานแล้วก็เดี๋ยวคือพอหลังจากสามเดือนผ่านไปใช่ไหมก็คือจะแบบแยกย้ายกันไปส่วนเรื่องราวชุลมุนชุลเกเนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจของพระเอกกับความพยายามหาเงินของนางเอกทำให้สองคนนี้เนี่ยนะต้องมาจับมือแสดงละครเป็นสามีภรรยากันหลอกๆแต่ว่าทุกคนหลอกไปหลอกมามันก็ต้องตกหลุมรักกันถูกไหมเรื่องนี้เนี่ยนะคะทุกคนมันจะมีความละครไทยอยู่หน่อยๆบางที่บางจุดเนี่ยนะมันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบทมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคะแนนด้านความสนุกเฮฮานะเอาไปเลยเต็มสิบเออเพราะงั้นก็คือดูเรื่องนี้มันจะเป็นอารมณ์แบบว่าอะไรที่มันไม่ค่อยสมเหตุสมผลน่ะก็ข้ามๆมันไปเนาะอย่าไปคิดว่าแบบเอ๊ะทำไมถึง มาเจอกันในร้านอาหารเดียวกันได้ง่ายๆ อะไรแบบนี้มันก็เป็นละครดูเอาตลกไปนะทุกคน เหนืออื่นใดคือเคมีดีมาก แล้วก็งานสายตาของพระเอกนะทุกคน เวลามองนางเอกนี่คือแบบละลายอ่ะ อยากโดนมองแบบนี้บ้าง ส่วนนางเอกเนี่ยนะ น่ารักสดใสเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย นางเนี่ยไม่ใช่ว่าถึงกับหาเงินไม่ได้ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีพ่อกับย่าที่แบบว่าชอบเอาเงินของที่บ้านไปนางก็มีความลูกกตัญญูไงลูกสาวคนเดียวก็แบบว่าเออช่วยแม่หาเงินโสดเรทุกคนเป็นเด็กกตัญญูเป็นเด็กจิตใจดี และนางเอกพอมาอยู่กับพระเอกเนี่ยนะ ไม่แน่ใจว่านางเอกเนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่ากระดูกไม่ดี เอะอะล้มเอะอะล้มตลอด นางเอกก็ล้มเก่งใช่ไหมพระเอกก็คือรับเก่งมากเวอร์โอ้ยมีความแบบว่า เอะอะล้มเอะอะรับดูไปเขินไปฟินไปทุกคน ดูไปแค่ไม่กี่ตอนเนี่ยนะ พระเอกนี่คือแววคลั่งรักเริ่มมาแล้วจ้า นี่ขนาดยังไม่รู้ตัวว่ารักนางเอกนะทุกคน ไม่รู้ว่าช่วงหลังๆหลังจากที่แบบประกาศเปิดเผยความรักแล้วจะคลั่งรักเบอร์ไหน โอ๊ยโอ๊ยแต่ตัวอย่างนี้คือแบบว่าฉากจูบเพียบ โอ๊ย เอาจริงๆเรื่องนี้เนี่ยนะ อยากจะขอเปลี่ยนชื่อจากป่วนรักงานแต่งทิพย์เป็นสะดุดรักงานแต่งทิพย์จะดีกว่า เพราะว่าเอะอะก็สะดุดกันทั้งเรื่องเลยจ้า ดูไปแล้วผ่านมาสิบตอนเนี่ยนะ ยังไม่มีดรามงดราม่าอะไรนะคะทุกคน ตัวร้ายก็คือมีโผล่มาแล้วนะ มีความเป็นนางร้ายหน้าตาจีนหน้าสวยมากนะทุกคน แต่ว่าอาจจะมีเชื้อชาติไทยอยู่นิดๆ เพราะว่านิสัยนางร้ายเหมือนนางร้ายไทยเป๊ะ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 มาก เหมือนเขาออกมาจากพิมพ์เดียวกัน แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะครณาฝีมือพระเอกกับนางเอกหรอก คือพระเอกกับนางเอกเนี่ยฉลาดค่อนข้างทันกันตลอดเลยนะ คิดว่าเรื่องราวอันนี้เดาเดาเดาต่อไปเนี่ยมันคงจะประมาณว่าอาจจะต้องมีแบบเข้าใจผิดกันอะไรแล้วก็ทำให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ต้องกลับมาแต่งงานใหม่อะไรประมาณนั้นแหละอันนี้เดาดูทรงแล้วน่าจะจบดีแน่นอนเลยทุกคนเอาจริงดูเหมือนมันไม่มีอะไรดูไปติดแฮะดูยาวๆต่อเนื่องเลิกดูไม่ได้เลยอ่ะทุกคนเรื่องนี้เนี่ยนะคะจนถึงวันที่ดูคลิปมันมีมาแล้วสิบตอนใช่ไหมแต่ว่าเขาจะฉายทุกวันศุกร์ทุกวันเสาร์อาทิตย์ละแค่สองวันวันละสองตอนนะทุกคนแล้วก็มีทั้งหมดยี่สิบสี่ตอนตอนละประมาณสี่สิบนาทีเองสั้นๆไม่นาน อ่ะสรุปว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะสนุกเฮฮาโรแมนติกคอมเมดี้ เคมีระหว่างพระนางก็ดีพระเอกก็คือหล่ออยู่แล้วน่ารักงานสายตาดีมากส่วนนางเอกก็คือน่ารักมากเอาจริงนี่คือมาดูเพราะว่าพระเอกนะแต่ว่าโดนนางเอกตกไปเฉยเลยอะคือนางแบบว่าขาวสวยตาโตยิ้มน่ารักฟันเหมือนจะเป็นฟันกระต่ายเนาะฟันคู่หน้าก็แบบว่าโอ๊ยดูแล้วแบบมีเสน่ห์สุดๆทุกคน ป้ายยาไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ว่ามีใครจะโดนป้ายยาสำเร็จบ้างหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ตามไปดูแล้ว แล้วก็ชอบพระเอกหวังจือฉีนะ ก็ตามไปดูเรื่องฉูฉู่มือชันสูตรฟ้าประทานได้นะคะทุกคน ดูซับไทยได้ทาง WeTV นี่แหละ มันเป็นเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนคดี แล้วก็เป็นจีนโบราณด้วยนะ สนุกมากคือพระเอกเรื่องนั้นน่ะฉลาดมากเก่งมาก แต่ว่าอาจจะต้องแบบทำตาเบลอๆนิดนึง เพราะว่าซับคือเร็วปรื๊ดสุดๆไปเลยทุกคนอ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ